OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้นะครับผม มาเปิดฟีเจอร์เขียวนะฮะเก็บเดตมาแล้ว อีเวนต์เหรอ อีเวนต์ก็น่าจะ กี่ทองล่ะ 6 วันเหรอ 6 วันเหรอ นี่คือมาใหม่ป่ะ6 วันเนี่ย มีเว้นจุดโทษด้วยวะ นะผมก็ไม่ได้เข้ามาหลายวัน ผมก็ไม่ได้เข้ามาหลายวัน นะ50ทองเนี่ยเดิมป่ะวะ อันเก่าปะ unlimit unlimit อ้าวไม่มีทองนี่หว่า นะก็น่าจะ50ทองเหมือนเดิม จุดโทษเหรอ จุดโทษแจกอะไรอะ จุดโทษแจก EXP นะฮะ จุดโทษแจก EXP น่าจะไม่มีอะไร อันนี้3วันอ้าวมันเอาตัวอ๋อ มันเอาตัวที่จะหมดอายุเนี่ยมาอยู่ข้างหน้าแทน นะครับผม เอาตัวที่จะหมดอายุมาอยู่ข้างหน้าแทนผมก็ว่าอยู่ นะฮะมันแปลกๆโอเค ก็50ทองเหมือนเดิม นะฮะก็50ทองเหมือนเดิม ส่วนพวก epic ก็ จะเป็นอะไรนะซิโก้อะนะครับผม ซิโก้นี่ไงนะ National Game Book นะครับผมซิโก้บาติสตูต้าโคเลอร์นะฮะ ฟีเจอร์เขียวพื้นหลังใหม่ ดีไหม รู้สึกดีไหม ฟีเจอร์เขียวพื้นหลังใหม่ นะฟีเจอร์ 2025 พื้นหลังใหม่ นะครับผม ออกแนวแบบ3มิติ นะฮะ ฟีเจอร์เขียวพื้นหลังใหม่ โอเค นะได้หมด ได้หมดนะครับผมชุดนี้มีซาก้าซาร่าเลวานนะครับผมมีเซ็กซี่นะฮะกองหน้าเป็นยูคนใหม่และเป็นตัว booster เลย นะมีโควาซิตที่เป็น booster มี ใครวะน่ะ ฟูอะไรวะน่ะ ฟูจิโมโตะใช่ป่ะนะฟูจิโมโตะ นะครับผมก็เป็นตัว booster นะฮะโอ้โหตัวที่น่าโดนก็น่าจะเป็นเซ็กซี่ว่ะเซ็กซี่ซาร่าซาก้าเลวาน เซ็กซี่เซ็กซี่มาถึงก็ได้เลยว่ะฟีเจอร์เขียวนะครับผมไปของฟรีขี้เกียจเล่นเปิดแม่งเลยนะครับผม เปิดแม่งเลยนะครับผมล่าเซ็กซี่กองหน้าแมนยูนะฮะถือว่าฟอร์มโอเคเลยแหละ นะ มา ไข่วะน่ะ อิตาลีว่ะ นะครับผม อิตาลีว่ะ ผมนึกว่ากวาดาโดตอนแรก โคตรเหมือน นะฮะ โคตรเหมือน อิตาลีเหรอ อ้าว ลืมดู อ๋อมันจะมี skill อ๋อ skill ปกติ ไม่ได้มี skill เทพอะไร skill ปกติ นะ ความเร็วก็ไม่เชิงว่าจิตใจสักเท่าไหร่ก็ปกติไม่ได้หวือหวาอะไรมาก มาครั้งที่2นักเตะเต็มนะครับผมลบแป๊บ โอเคนะครับผม ครั้งที่2ไป Zirkzee จะมาไหมเปิดสัก2 ID นะครับผม เปิดสัก2 ID Zirkzee จะมาไหม Zirkzee Zirkzee เนี่ย ใคร โควาซิตเหรอ โอเค โควาซิตโอเค เป็นตัว booster นะครับผม เป็นตัว booster 2025 นะฮะ ถือว่าแจม ไม่แย่ไม่แย่ นะฮะ ไม่แย่ ฟีเจอร์เขียว นะ โอเค โควาซิตกลางรับนะ เป็นกลางรับ นะ ได้เป็น box to box นะ boost เลี้ยงบอล boost เลี้ยงบอล boost speed แล้วก็ boost balance ก็โอเคอยู่นะก็โอเคอยู่ แต่จริงๆอยากได้ Zirkzee นะครับผม นะ Zirkzee มาครับผม มาสุดท้ายของ ID นี้ จะได้จะโดนไหม จะได้เดี๋ยวจะโดนไหมถ้าได้ก็พอครับผม ไม่น่าใช่ลีกเอิงว่ะ ไม่โดนเลยเว้ย ไม่โดนเลยเว้ย นะ ไม่โดนไม่โดน แต่ได้ตัว booster มาตัวหนึ่ง นะได้โควาซิตมาตัวหนึ่ง โควาซิตโควาซิตเดี๋ยวเปลี่ยนก่อน โควาซิต นะฮะ โควาซิต โควาซิตกลางรับ97อันนี้คือ boost ด้วยเหรออันนี้คือ boost ด้วยเหรอเนี่ย93มา97โอ้โหน้อยจังล่ะ นะฮะ น้อยจังล่ะ94เฮ้ย โก95อันนี้90มา94แต่ละตัว นะเหมือนจะดีแต่ไม่ดีว่ะไม่เชิงว่ะนะครับโอเคไปต่อ ID 2นะครับผมไปฮะ โอเค ID ที่2นะครับผม ID แรกเนี่ยเกลือไปแล้ว ID แรกเกลือไปแล้วนะครับผมมาต่อ ID ที่2นะจะได้จะโดนไหมสำหรับ Zirkzee ของแมนยูนะไม่ได้ Zirkzee ก็ตื่นก็ได้นะซาร่าซาก้าอะไรอย่างเงี้ยเลวานก็ได้ไหม นะเฮ้ย สวย โอ้โหเสื้อแดง เอาดิแม่ นะ Zirkzee มาว่าแล้วนึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วนะครับผมนึกว่าจะไม่โดนซะแล้วนะ เอาดิเอาดิมาว่ะมาว่ะ มาว่ะนะฮะไปลุยต่อนะลุยต่อลุยต่อ ซาร่าซาก้ามานะซาร่าซาก้ามาอู้ซาร่าว่ะโอ้โห ID นี้ นะ ID นี้อะไรกันวะเนี่ย นะ ซาก้าไป ซาก้าไป นะโอ้โห อุ้ยไม่ใช่นะครับผมฟูจิโมโตะก็ได้นะ ก็เป็นตัว booster ตัวหนึ่งที่ โอเคแหละผมว่าน่าจะโอเคแหละ นะโอเค Zirkzee มาแล้วผมก็โอเคแล้วตัวอื่นช่างมัน ได้ Zirkzee มาก็โอเค นะฮะก็โอเคก็โอเค ลงสนามสิ ลงสนามดูสิ นะ Zirkzee เหรอ จะเท่าไหร่อ่ะ จะเท่าไหร่ 99 ก็โอเค นะครับผม 99 ก็โอเค ดู stat สิ work หรือเปล่าเป็นสไตล์ deep นะ นั่นครองบอลเหรอ ได้เกมรุกดี นะเกมรุก ส่งสั้นโอเค จบสกอร์ 91 นะความเร็วกลางๆ ไม่ได้เร็วมากนะครับผมนะ feel แบบ นั่นจ่ายบอลเหรอ จ่ายบอลเกมรุกหาช่องนะครับผมนะหาช่องดียิงคมประมาณนั้น skill ก็ ถือว่าโอเคนะ มีแทงบอลทะลุช่องนะครับผม โอเค Zirkzee ว่ะซาร่าล่ะ ซาร่าอ้าวซาร่า100ซาร่า100นะครับผม ซาร่ามา100นะฮะ Zirkzee 99ซาร่า100นะครับผม ซาร่าเวอร์ชันนี้ ซาร่าเวอร์ชันนี้ hole player เจียม ดีนะ hole player ดีกว่า roaming flank นะผมว่า ครองบอลจ่ายบอลโอเคอยู่แล้วนะฮะ มีความเร็ว โอเคซาร่าน่าเล่นเวอร์ชันนี้เป็น hole player นะฮะโอเคสวยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's